สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ การกลับมาของ collab จุนจิอิโต้กับ skin คาวากามิโทมิเอะ
ออกไปค่ะ
เอาโทบิเอะอย่าตีน้อง
เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนคือควายค่ะเออความรักทำให้คนตาบอดช้ำไปแล้ว
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V
โอ้ยหัวเราะอะไรโทบิเอะเส้นตื้นนะเราเนี่ย โอ้ยพอก่อนพอก่อน
ใจเย็นก่อนเด้อเราล้อเล่น
โอเคค่ะทุกคนคิวกลับมาแล้วพร้อมกับการ mute เสียงนางโทบิเอะคือมันเป็นการ collab ที่คิวไม่คิดว่าเขาจะเอากลับมาแล้วนะคะเนี่ยอะแต่ว่าไหนๆก็กลับมาขายอีกรอบเนี่ยเราก็เอามาเล่นกันอีกดีกว่าเนาะให้หายคิดถึงเอาเป็นว่ามาติดตาม story ของแก๊งทวงหนี้ยิดรามหาภัยกันต่อนะคะทุกคน let's go
อ๋อใครโทรมาแต่เช้ากันเนี่ยอ๋อสวัสดีค่ะ บริษัทยิดรามหาภัยค่ะ
ได้ข่าวว่าบริษัทของพ่อครูได้ละทวงหนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ บริการรับทวงหนี้ได้คืนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ปอแปะอยากจะจ้างพ่อครูให้ไปทวงหนี้โคคน
โอ้ ไม่ทราบว่าใครเหรอคะ
ปอแปะก็ไม่มาจ้าแต่ว่าเขาชาร์จชื่อแทนตัวว่าเจ้าแม่แก้หวยเขามาสั่งให้ปอแปะตาชูให้เขาหลายชุเลยไปตีโคจีอ่ะตาให้ตัวเขาหนึ่งแล้วก็ให้ลูกเขาห้าโคงานก็เละชิหายแต่ว่าปัจจุบันปอแปะยังไม่ได้ตาเลย
โอ้ คือ เอออืม เอาไงดีวะ คือคุณป๊อกแป๊กคะ ถ้าไม่มีชื่อจริงๆ เนี่ย ฉันตามไปทวงหนี้ให้ไม่ได้หรอกนะ เออ ตอบได้ดีแล้วนี่หว่า
อ่ะถ้าอย่างงั้นก็ไม่เป็นไรงั้นขอไปอีกคนนึงแทนละกันพี่เก๋เลยเนี่ยยืนตามป๊อปแป๊ะไปเติมเกมผักเคว่าเพย์สองร้อยบาทตั้งแต่เดือนที่แล้วยังไม่คือป๊อปแป๊ะเลย ใครมันนินทาเก๋วะเก๋
โอ้ แค่นี้งานง่ายๆ ค่ะ ไว้ใจได้เลยค่ะ คุณป๊อกแป๊ก ว่าแต่ Clever Pay นี่มันคืออะไรกันนะ
เอ้าก็ร้านพ่อมด Clever Pay ที่รับเติมเกมไงคะคุณแม่ มาเดี๋ยวหนูเปิดเข้าโฆษณาให้ดูค่ะช่วงสตาเดอแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมายการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสนคน ว้ายเมย์ไม่น่าเชื่อ คลิกเลยตอนนี้ที่ clever pay game dot com เติมเกม Identity V เพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น คุ้มหลายต่อเพราะว่ามีส่วนลดจัดเต็ม และพิเศษกิจกรรมฉลองครบ หนึ่งแสนไลค์แจกยับกว่า หนึ่งแสน บาท ทุกการเติมครบ หนึ่งร้อย บาทจะได้หนึ่งสิทธิ์ลุ้นรางวัลด้วย อันนี้แอบมากระซิบบอกรางวัลใหญ่คือ iPhone สิบห้า Pro Max Oh my god รีบมาเติมแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันได้เลยที่หน้าเพจพ่อมด Clever Pay อ๋อแล้วเวลาเติมเนี่ยก็อย่าลืมใช้ Code ส่วนลดของ stardewtoon ด้วยนะคะทุกคน เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดตรงที่ Clever Pay เท่านั้น โอ้ยไม่น่าเชื่ออย่างนี้ต้องเติมแล้วกี้ อย่าลืมมาเติมแล้วก็ใช้โค้ดของเด๋อกันเยอะๆนะคะ
เอาล่ะ ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ๊ย ร้อนจริงๆเลย
คุณแม่คะคุณแม่
ว่าไงลูก
คนนั้นนะคะคนนั้น
อ๋อดันไงมาเจอลูกหนี้ตัวเป้าหมายของเราพอดีเลยนะลูก ยืมเงินป๊อกแป๊กสองร้อยบาทไปเติมเกมแล้วไม่คืนอย่างนั้นเหรอ โดนแน่นางเก๋อ๋อ
เอาละค่ะโหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ map นครยังโอเป็น map ที่โค้ชจะเข้าธีม skin โทมิเอะอย่างเราจะว่าไปเซอร์อยู่ไหนวะ ไม่เป็นไรนะคะ ตัวแม่ตัวมัมอย่างเราเดินไวอยู่แล้ว เดินไปเดี๋ยวก็เจอโมโมโมเซอร์อยู่ใส่วะสู เอ้ยเครื่องข้างหน้านั่นนั่นไงเจอแล้ว ลิลลี่จะหนีไปไหนลูกกลับมาก่อนลูกขอแม่แวะสับก่อนหนึ่งโอเคฝากกาฝากไว้เลยจ้ะเออมาเลยจ้ะลูกรีบตามมาอื้อหือลูกกูนี่เดินช้าจริงๆเลย เดินช้าขนาดนี้ทำมาหาแดกไม่ได้นะลูกเอ้ยมาไวกว่านี้หน่อย
สับตีนแตกแล้วแม่จ๋า
ยังก็ต้องสับให้เร็วกว่านี้ลูกไปเลยจิมมี่จิมมี่มาแล้ว ทำได้ดีมากเลยจิมมี่ลูกแม่เอาไปโอ้ยมันโดดลงไปแล้วตามมันไปลูก
ตามอยู่ค่ะแม่ไม่ต้องห่วงนี่แน่ได้ไปแล้วหนึ่งแผลค่ะ เอาล่ะไหนๆแล้วต่อไปก็ไปเลยจิมมี่เบอร์สอง
ใช้งานจิมมี่แล้วเบต้าต้องเข้าใช้แรงงานสัตว์ โดนแล้วโดนแล้ว
โอ๊ยใช้ไปกัดขาเซอร์แค่นี้ทำบ่นกัดขามันไว้อย่าให้มันหนีนะจิมมี่
กันอยู่กันอยู่ อ้าวแต่อันนี้คิวตีไม่โดนเองเออดีมากจิมมี่ทำได้ดีสุดๆไปเลยลูก โอ้โหเสือตัวแรกกว่าจะจับมันได้แม่งวิ่งอ้อมแบบไปแล้วรอบเศษอ่ะสับตัวแป๊บอีตัวนี้นี่อยู่ไกลจริงๆแล้วนะกลับมาหาตรงนี้ลูกกลับมาเออโอเคเอาตัวหลักเดินมาแป๊บโอ้ยกูเล่นแม่งกูแล้วกูปวดหัว เห็นอย่างนี้นี่คือคิวซ้อมมือมาประมาณเกือบสองชั่วโมงได้เลยนะคะทุกคนเล่นไปนี่คือถ้าจะเอาตีนก่ายหน้าผากเล่นน่ะ เอาเดี๋ยวตรงนี้มีคนปั่นอยู่แล้วเนี่ยอะแต่ว่านั่นมันนางเกดที่ติดเงินปอกแป๊กนี่นะโอ้ยไฟวิวทันพอดีนี่แน่ขอที่หนึ่งขอทีหนึ่งเรียบร้อยอ่ะปาทุกคนตามเชียร์ลีดเดอร์ต่อน้องลิลลี่จะวิ่งไปไหนลูกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนักข่าวมาทำอะไรกันเนี่ยเอ้ยไม่ปั่นกันเลยไงวะแม่ไอ้เซอร์พวกนี้ได้วิ่งสวนกันเป็นเพื่อนเลยอ้าวแล้วยังมีอารมณ์ไปวิ่งเชียร์คนอื่นเขาด้วยนะ <laughs> โอ้โหจิตใจที่สาย support ว่าไปเอาอีกตัวมาเดินดักก่อนค่ะทุกคนเขาวิ่งมาทางนี้นะซึ่งตอนนี้เราเรามีหมาแต่คิดว่าเปลี่ยนบิงก่อนขอเปลี่ยนเป็นบิงโอเคอะ กูมัวแต่นัวตุ่มเขาวิ่งไปนู่นเลย ก เออทุกคนอย่าว่าคิวเลยนะคะมันก็ต้องมีเบลอตุ่มกันบ้างนะทุกคนคือบางทีแค่ปุ่ม skill หนึ่งกับ skill สองคิวยังกดผิดเลยบางทีมันอยู่ใกล้กันเกินนะไม่เด๋อจริงนี่ก็คือทำไม่โอ้โหอะไรวะเนี่ยเดินตามลิลลี่ขึ้นมาเจอเพื่อนคนอื่นเฉยโอ้โหมันฮิวกันฉ่ำเลยไอ้ข้างบนเนี่ย ถ้าเป็นคิวนี่คิวแม่งตกใจเลยกำลังฮิวกันอยู่วงแตก โอ้ยไอ้ลูกตัวข้างหลังนี่ก็เดินมาช้าจังเลยไอ้ไปด้วยไปด้วยอ่าการที่ลิลลี่เดินเข้ามาที่สุสานแบบนี้แสดงว่าลิลลี่อยากขิดแล้วใช่ไหมลูก ดูทางนู้นดิ ดูลูกงูคิวสองตัว แมงงูเล่นแบบนี้ขอให้เจริญเจริญนะสตาเด๋อโอ้ยตอนฉันไปเจอนะเขาเดินอ้อมเดินดักกันดีดีพอกูมาเล่นนะสภาพเดินเบียดกันอย่างนั้นเมื่อไหร่จะทันเขาอ่ะลูกฮะเอาล่ะเดี๋ยวรอสับตัวมาเป็นตัวหลักโอเคนี่แน่เรียบร้อยโอ้ยได้สักทีเครื่องมันจะเสร็จหมดแล้วมั้งเนี่ย ทุกคนดูเครื่องดิ จะไปทำมาหาแดกอะไรกับเขาทันวะเนี่ยคิวเล่นแบบนี้โอเคไปนั่งเก้าอี้ไปเราอะแล้วก็มีตัวหนึ่งสาบเก๋เอาไว้สาบเก๋อะโอ้โหเก๋เอาอย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอ๋ออันนี้เด็กไอ้นักข่าวคิวตกใจหมดเลยคิวมองไกลๆคิวนึกว่าเซอร์นี่เนี่ยจะไปไหนมีบิงจ้า อ่าแล้วก็ขอแวะไปตีคุณนักข่าวหน่อยนะคะจะไปไหนกลับมาดิโอ้โหมันขับถ่ายออกมาเป็นเด็กด้วยโอ้แน่จริงเอาเด็กมาบล็อกตัวเองดิอ่ะแล้วอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> คือแบบตัวเองจะตายแล้วยังจะมาวิ่งช่วยเขาอีกโอ้โหพวกนี้มันรักเพื่อนรักฝูงกันดีจริงๆเลยเฮ้ยขอแผลหนึ่งดิขอแผลเออตีสักแผลก็ไม่ได้เว้ยโอ้ตกใจหมดเลยรถไฟไอ้บ้าแหม เอาไปเลยลูกจับพี่เข้ามาเลยดีนะเนี่ยว่าเราชื่อสตาเด๋อไม่ได้ชื่อเซนโอไม่งั้นโดนรถไฟชนเรียงตัวแล้วตอนนี้ <laughs> พี่คิวครับพี่คิวครับเรื่องมันก็ผ่านมานานนะยังล้อพี่เซนโออยู่เหรอครับตลอดไป เอล่าสุดเก๋นี่คือปั่นอยู่ข้างบนคิวว่ายังอยู่แน่ๆเลยว่ะทุกคนนั่นไงตอนซื้อหวยทำไมไม่ถูกแบบนี้โอ้โหเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เกินไปเออดักตรงนี้ดีกว่าเออแล้วก็ไปข้ามหน้าต่างดักมันเออขอข้ามหน้าต่างขอข้ามแล้วก็สับปะ อ๋อคือคิวเพิ่งสาบเก๋ไปใช่ไหมคะทุกคนแล้วแอนิเมชันกาฝากมันยังขึ้นไม่สุดแล้วเมื่อกี้นี่คิวก็รีบกดสับเลยกลายเป็นว่าคิวสับมาตัวลากต้นคิวเฉยเลยคือทฤษฎีมันมีในหัวค่ะทุกคนแต่พอเป็นภาคปฏิบัติติดลบโอ้ยไอเด้อ แก้ตัวใหม่ตอนนี้เก๋แม่งยืนล้างคำสาปคิวข้างบนมันเยอะคิวเกินไปแล้วไอเด็กคนนี้มาดิ
Hello, motherfucker. <laughs> I'm in danger.
นี่มีบิงโวยอะ มึงฝนตกลงมาเป็นแมงสาบว่ะ แล้วมันกระโดดตกลงมา น่าเกลีย มากเลยเมื่อกี้นะดีนะตกลงมาเมื่อกี้คอไม่งูคิวไม่หักโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยข้างบนน่ะได้ยินเสียงคนปั่นเอาไว้เกินไปปะเนี่ยโอ้โหนี่ hunter นะกลัวกูบ้างเก้าเก้าแล้วแน่เลยนั่นไงว่าแล้วเชียมีคนไปช่วยแน่รอดักเลยตอนนี้จังไงเอ้าเกมนี้มีหมอด้วยเหรอคะโอ้โหไม่วิ่งมาช่วยเพื่อนนี่คือไม่รู้เลยนะว่าเกมนี้มีด้วยเนี่ยสมอนสีอะอ่ะจังไงช่วยไหมช่วยเลยไหมช่วยเลยไหมเออเธอแล้วช็อกไปอ่ะจุดเอาจุดแล้วเธอวิ่งไปไหนแล้วสมอนสี
ถึงทำกับฉันได้
<laughs> กูว่าเลือกคนมาช่วยผิดคนแหละ <laughs> สภาพคนเล่นนักข่าวตอนนี้นี่คือเอาตีนก่ายหน้าผากแล้วค่ะทุกคนอ่ะสาบทิ้งไว้ก่อนละกันหนึ่งแล้วก็กลับไปเก็บคุณหมอก่อนมานี่เลยคุณหมอ <laughs> ขอบคุณสำหรับอาหารนะคะ <laughs> อ้าวไปไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนั่งเก้าอี้ตรงนี้ไปเลยคุณหมอ วี ไอ พี ให้คุณหมอคนเดียวแล้วก็นักข่าวอ้าวกำลังแก้คำสาปเราอยู่นี่เองหยุดเลยนะคะคุณนักข่าวห้ามแก้คำสาปหนูนะ นี่เนี่ยเอ้าโดนไอเด็กโอ้โหใช้แรงงานเด็กอ่ะหนูจะแจ้งแม่งเดินไปไหนแล้ววะเนี่ยขอดักก่อนได้ไหมมาทางนี้เปล่า อ่าโอเคอยู่ตรงกลางได้อยู่ได้อยู่ตียัดไม้เออโอ้ยจะแขนสั้นไปไหนลูกแม่เอ้ยยัดไม้แบบไหนโอ้โหยังยังจะแก้คำสาปอีกจิตใจคนเรามันทำด้วยอะไรครับเนี่ยแล้วแม่งวิ่งไปตรงนู้น <laughs> กูเอาลูกมาดักตรงนี้ <laughs> วิ่งไปเล่นตรงนู้นต่อ <laughs> ลูกงูกูเดินขบวนอีกแล้วเอ้ยแต่ว่าต่อให้ไล่ไม่ได้เนี่ยเรามีบิงอีกประมาณสิบกว่าวิค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเตรียมยัดมา <laughs> พอแล้วกูจะไม่ยัดไม้แม่งอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยยัดไม้แบบใจเวอร์ไปลูกไป อ่ะสับไปตัวหลักที่นี่อ้าวตัวนี้มีบิงตัวนี้มีบิง เพราะฉะนั้นนี่เน่ไม่ต้องเล่น แต่จะว่าไปเราพกอีโมดมาอะ อ้าว อะไรวะ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ